สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ เตรียมตัวอีดีครับบัดนี้เดินทางแล้วครับ ไปบ้านแพงนะครับ ไปบ้านแพงแล้วครับ บ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแต่งตัวเรียบร้อยครับ แต่งตัวพร้อมที่จะ ออก ประมาณนี้นะครับ เราก็สิได้ ไว้แล้ว เตรียมตัวแล้วครับ เอ้ย เข้าสู่บ้านแพงเก็บของเตรียมของ ไปดูรถนอนกัน ซ่อนบักหุ่งกำลังใหญ่ ต้นไม้กำลังเกิด เนี่ย ดีดี ไปนอนได้สำบายเลยดิ นี่ อุปกรณ์ก็ ประมาณนี้ล่ะ อย่างเนี้ยบุ ผ้าห่ม เหมือนแคมปิ้งเลย บรรยากาศเดียวกันครับ ลืมหยังบ่วะ แซกเอาไปแล้ว ทุกอย่างเอาไปหมดแล้ว ลืมหยังบ่วะ ลืมยังกลับมาเอาก็ได้ นางงามเขากำลังแต่งตัวอยู่ นี่มันคือเปื้อนไวแท้วะตัวนี้ ก็ขึ้นไปซ้ำไป ไปเทสกัน เทส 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 นอนได้จริงหรือเปล่า นี่ครับ ขึ้นมานอนให้เบิ่งแล้ว นอนประมาณนี้ นี่ครับ นอนได้อยู่ ถือว่ามาตรฐานเลยเด้ แอร์อย่างเย็นนะ แอร์เกียร์ใดเกียร์สอง นี่ครับ ขากะปิ้นไปทางอันนี้จักหน่อย เพราะว่าเบาะมันสามารถพับได้อีก สามารถพับเบาะหม่องนี้ได้อีกครับ มันก็สินอนยืดออกไปนี่ได้ มันก็สิพอดี ยามเดินทางก็มีแต่น้องเบียร์นอนผู้เดียว ตอนขับรถผมก็ขับปกตินะครับ ประมาณนี้แหละ ก็นอนได้ครับ เออ อย่างดีเลยนี่ แก้ว เดินทางไปด้วย เรานอนกินบนรถสิให้น้องเบียร์ก็นอนหลับไป พอดีเลย ไม่ต้องปวดขาด้วย บ่ปวดขาพร้อมครับ แต่มันก็พอดีสมูทกันกับหม่องนี้นะครับ นี่ โอ้ย แจ๋วคัก บรรยากาศดีคัก อิหยัง โอ้ย
พอดีเลยว่ะ
กล้องก็สิวินๆ จักหน่อย เพราะว่าอัน เฮา อันนี้ให้ อันนี้กล้องเฮา เออ ไปแล้วบ่ ลืมหยังบ่ล่ะ เบิ่งดีๆ เด้อ อุปกรณ์ต่างเก็บเบิดแล้ว เข้าโดมตัวบาดทีนี้
ไอ้แกได้บ่
เดี๋ยวอันเศษอยู่ในนี่เอาให้ยายเด้อ ให้แน่ ยะ จั่งเดี๋ยวสิโอนเงินไปให้ยายมัดจั่งไปเอา เดี๋ยวสิโอนตอนนี้แหละ แป๊บนึง ถ่ายคลิปก่อน โอ้ย เดี๋ยวไว้ถ้าซื้อให้ใช้นี่ล่ะ กินยังไงดอก บ่หลายดอก พอได้กินข้าวกินน้ำไปซั่นล่ะ โอ้ย มื้อนี้คือเป็นปวดหัวนำลายกล้องของเด้อมื้อนี้ ตื่นเต้นหลายบ่ ตอนนี้อุปกรณ์รถบอกรถบ้านครบเซ็ต พร้อมเดินทางนะครับ พร้อมเดินทางแล้ว นี่ ไปทำงานแล้ว แล้วพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ